ตอนที่ 1113 เมื่อมองไปยังหญิงสาวที่อยู่ในชุดกระโปรงและชายวัยกลางคนคนนั้นแล้ว เขาก็นึกได้ถึงภาพของหยานหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์ที่รู้จักกันในสวรรค์ชั้นที่3และยังถูกทางราชวงศ์หยานจับตัวไป แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มาพบกันที่นี่อีกครั้ง แต่ละเข้เบญจธาตุที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้ถามออกมาว่า คนรู้จักของเจ้างั้นหรือเจ้าหนู หลินเทียนได้พยักหน้าตอบกลับไป ก่อนที่เขาจะเหาะออกไปโดยทันที ณ ตอนนี้หยานหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์กำลังถูกไล่ล่าโดยผู้คนนับสิบ ซึ่งทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย โดยเฉพาะผู้พยากรณ์ เพราะอีกฝ่ายนั้นเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ทางราชวงศ์หยานเคยข่มขู่ให้อีกฝ่ายทำนายที่อยู่ของเขา แต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมทำตาม แถมยังเป็นคนตรงไปตรงมา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บอะไร บุ้ม คลื่นพลังเทวะอันหนักหน่วงได้กวดออกไปรอบทิศทาง ขณะที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้ฟาดฟันเข้าใส่จากรอบตัว ผู้พยากรณ์ทำไมถึงได้ดื้อรั้นแบบนี้ บอกตำแหน่งที่ตั้งตำหนักความลับสวรรค์มา แล้วเราจะปล่อยพวกเจ้าไป ผู้เชี่ยวชาญกว่า10คนที่ไล่ล่าได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา แรงกดดันของพวกเขาล้วนแต่ไม่ธรรมดา เพราะบ่งบอกได้ถึงเขตแดนปรินิพพานทั้งหมด สีหน้าของผู้พยากรณ์ในตอนนี้ได้ซีดเป็นกระดาษ โดยที่ไม่หลงเหลือเลือดฝาดเลยแม้แต่น้อย อย่าฝันไปเลย เขาได้ตอบกลับไปด้วยใบหน้าที่มีความแน่วแน่เป็นอย่างมาก ดวงตาของหยานหยาเอ๋อเองก็แสดงให้เห็นถึงความกังวลเป็นอย่างมาก ขณะที่พลังแห่งสัจธรรมได้ลายล้อมรอบกายของนางเอาไว้ เสมือนว่ากำลังปกป้ององค์จักรพรรดิของพวกเขา ขณะที่พยุงร่างของผู้พยากรณ์และพุ่งหนีออกไป อย่าเอ๋อหนีไปซะ ไม่ต้องสนใจข้า หากว่ายังเป็นแบบนี้กันต่อไป พวกเราได้ตายกันหมดแน่ ผู้พยากรณ์ได้ส่งเสียงอ่อนล้าออกมา หยานหยาเอ๋อได้ส่ายศีรษะของนาง เพราะจะให้นางทอดทิ้งอาจารย์ของนางได้อย่างไรกัน นี่จึงทำให้ประกายแสงที่เปล่งออกมาจากร่างของนางยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้น ก่อนจะมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่กำลังไล่ล่าพวกเขาต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป สมแล้วจริงๆที่เป็นถึงกายวิญญาณนิรันดร์เพียงแค่กึ่งปรินิพพานก็สามารถหลบหนีพวกข้าได้นานขนาดนี้ หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงทุ้มต่ำออกมา เพราะอ่อนแอที่สุดในหมู่พวกเขานั้นอยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่2 แถมยังมีระดับที่5อยู่อีกหลายคนที่ไล่ติดตามหยานหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์อยู่นาน แต่ก็ยังไม่สามารถสยบนางได้ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงแค่เขตแดนกึ่งปรินิพพานเท่านั้น ผู้พยากรณ์บอกที่อยู่ของตำหนักความลับสวรรค์มาซะ การได้รับสมบัติภายในตำหนักนั้นถือเป็นประโยชน์สำหรับตัวเจ้าเองด้วย หากว่าเจ้าพูดออกมา พวกเราจะหันหลังกลับโดยทันที เหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมา โดยนิสัยของเขาคิดจะปล่อยพวกเราไปงั้นหรือ คิดว่าจะปล่อยให้กายวิญญาณนิรันดร์ก้าวข้ามเขาไปได้งั้นหรือคำสั่งที่เขาส่งมาคงเป็นการให้ฆ่าพวกเราหลังจากที่ได้รับข้อมูลมาแล้ว ผู้พยากรณ์ได้พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า บอกให้เขาทิ้งความคิดนี้ซะ เราไม่มีทางยอมยกคันฉ่องความลับสวรรค์ให้กับเขาหรอกนะ เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้แล้ว สีหน้าของผู้คนโดยรอบก็ถึงกับตกต่ำลงทันที ก่อนที่สายตาจะส่องประกายความเย็นเยือกออกมามากกว่าเก่า จัดการซะ สยบมันให้ได้ หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมา บุ้มบุ้มบุ้ม คลื่นพลังเทวะหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาจากผู้เชี่ยวชาญนับสิบคน ก่อนที่แรงกดดันอันทรงพลังจะปิดกั้นเส้นทางหนีของหยานหยาเอ๋อเอาไว้ นี่จึงทำให้สัจธรรมที่รายล้อมรอบกายของนาง ถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน เพราะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ได้ ถึงอย่างไร แม้ว่านางจะเป็นกายราชันนิรันดร์แต่ความต่างชั้นระหว่างนางและศัตรูมันมีมากเกินไป แถมยังเป็นอีกฝ่ายเองที่รวมพลังเป็นหนึ่ง และทำให้นางไม่มีทางเลยที่จะรับมือเอาไว้ได้ สีหน้าของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่แยแสแม้แต่น้อย ขณะที่หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมาว่า หากว่าไม่อยากเจ็บตัวก็กลับไป เสียงกระบี่คำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกมาจากรอบทิศทาง ขณะที่คลื่นกระบี่สีทองอลามได้พุ่งผ่านอากาศเข้าฉีกวงล้อมของศัตรูพร้อมทั้งพุ่งทะลวงหน้าอกของคนที่กำลังพูด นี่จึงทำให้เลือดสาดกระจายออกไปรอบทิศทาง และส่งผลให้ผู้คนในรอบพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไป ใกล้กัน หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงคำรามออกมา เสียงกระบี่คำรามยังคงถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ฟุบฟุบฟุบ เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่กำลังขวางทางหยานหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์เอาไว้ ต่างก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ไม่เว้นแม้แต่เขตแดนปรินิพพานระดับที่ 5 ที่ถูกคลื่นกระบี่ฉีกร่าง และทำให้เลือดสาดกระจายไปทั่วท้องฟ้า หลินเทียนได้พุ่งผ่านอากาศออกมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นข้างๆผู้พยากรณ์และหยาเอ๋อ ผู้อาวุโสแม่นางหยาเอ๋อไม่พบกันนานเลย เขาได้กล่าวทักทายออกไปด้วยรอยยิ้ม หลินเทียนหยาเอ๋อได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา และแม้ว่าร่างกายของนางจะเปื้อนไปด้วยดินทราย แต่ก็ยังเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงามหยดย้อย ผู้พยากรณ์เองก็ได้แต่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจว่า สหายตัวน้อย เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน จริงๆแล้ว พวกเขาก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหลินเทียน ในตอนที่มาถึงสวรรค์ชั้นนี้ แต่ก็ยังคงประหลาดใจที่ได้พบกันในที่แห่งนี้ บังเอิญผ่านทางมาเฉยๆน่ะ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนที่พุ่งตามหลังมาเอง ก็ได้สำรวจหยาเอ๋อและผู้พยากรณ์โดยทันที นี่จึงทำให้ดวงตาของหลิงหยุนพลันเป็นประกายออกมาพลางกระโจนเข้าใส่หยาเอ๋อระหว่างที่ส่งเสียงออกมาว่า หญิงงามไร้ที่ติ หลินเทียนได้หันมองไปทางฝ่ายตรงข้าม พร้อมกับเหวี่ยงฝ่ามือตบอีกฝ่ายจนปลิวออกไป เจ้าหนู นี่เจ้า หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมาอย่างไม่พอใจ บุ้ม มันเป็นตอนนี้เองที่คลื่นพลังอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ผู้เชี่ยวชาญที่รับการโจมตีไปเมื่อครู่ได้ฟื้นฟูร่างกายของตนกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าที่โกรธจัดระหว่างที่มองมาทางหลินเทียนด้วยสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นะนี่เป็นเจ้า พวกเขาได้แต่พากันผงะไปทันทีมันเป็นเพราะชื่อเสียงด้านลบของหลินเทียนนั้นโด่งดังไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ตรงหน้าของพวกเขานี้คือชายคนที่สามารถสังหารมือสังหารที่อยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิ9คนรวมไปถึงมือสังหารอีกหลายร้อยคนเมื่อไม่นานมานี้แถมยังมีนายน้อยและกึ่งจักรพรรดิตอนปลายจากสี่ขุมพลังใหญ่จึงทำให้เขาได้รับฉายามาว่าปีศาจนี่จึงทำให้ผู้คนต่างพากันตกตะลึง หลินเทียนได้หันมาออกไปทางกลุ่มผู้คนเหล่านี้ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบแต่กลับทำให้พวกเขาตัวสั่นไปทั้งหมดหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพานระดับที่5ได้ส่งเสียงออกมาว่าพวกข้าคือคนจากตำหนักกระบี่มรดกที่ได้รับมอบหมายให้มาเชิญผู้พยากรณ์และศิษย์ของเขากลับไปไม่ทราบว่าท่านมีความเกี่ยวข้องอะไรกับสองคนนี้หลินเทียนได้หันมาออกไปและพูดว่า ตำหนักกระบี่มรดกงั้นหรือนี่เจ้าอยากจะอวดอ้างอำนาจกับข้างั้นหรือมันเป็นเพราะว่าตำหนักกระบี่มรดกเองก็เป็นหนึ่งในขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวรรค์ชั้นนี้ ไม่ท่านเข้าใจผิดแล้วผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพานระดับที่5คนนั้นได้หันมองไปทางหลินเทียนพร้อมกับคนอื่นๆก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เรากลับกันเถอะมันเป็นเพราะแค่มองก็รู้ว่าหลินเทียนเป็นฝ่ายตรงข้ามและมีความสัมพันธ์อันดีต่อคนทั้งสองดังนั้นมันจึงเป็นเพียงแค่ความฝันโง่ๆหากว่าพวกเขาคิดจะลากตัวผู้พยากรณ์และศิษย์กลับไปเพราะถึงอย่างไรหลินเทียนก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าเทียนมู่หลีจากนิกายเทพปีศาจแถมข้างกายเองก็ยังมีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งซึ่งอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิอีกด้วยหากว่าพวกเขาพยายามชิงตัวคนเหล่านี้ต่อหน้าของหลินเทียนนั้นมันก็ไม่ต่างจากการลนหาที่ตายชัดๆเสียงกระบี่คำรามถูกส่งออกมาอย่างดังปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมด ใครอนุญาตให้พวกเจ้าไปงั้นหรือหลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ กว่า10คนเหล่านั้นได้แต่สั่นสะท้านไปก่อนที่เขตแดนปรินิพพานระดับที่5ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าพวกเราเองก็ไม่ได้ล่วงเกินอะไรท่าน พวกเจ้าล่วงเกินสหายข้าก็เท่ากับล่วงเกินข้าหลินเทียนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะเรื่องที่เกี่ยวกับเขาจึงทำให้ผู้พยากรณ์และหยาเอ๋อถูกจับตัวไปขังเอาไว้แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมสยบให้กับทางราชวงศ์หยานทำให้เขารู้สึกเคารพผู้พยากรณ์เป็นอย่างมากและแม้ว่าเขาจะไม่ได้สนิทกับหยาเอ๋อมากนักแต่ก็นับได้ว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นสหายดังนั้นการที่ทั้งสองถูกไล่ล่าจึงทำให้เขาไม่พอใจอย่างมากผู้เชี่ยวชาญกว่า10คนจะได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่แสดงสีหน้าไม่สู้ดีนัก ตำหนักกระบี่มรดกของพวกเราก็ไม่ใช่อะไรที่จะรังแกกันได้ง่ายๆอย่าให้มันมากเกินไปนักแล้วจะเอายังไงหนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงทุ้มต่ำออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปทางหยาเอ๋อซึ่งเปื้อนไปด้วยฝุ่น พร้อมกับผู้พยากรณ์ที่มีใบหน้าซีดเป็นกระดาษพลางหันมองกลับไปและตอบว่า ก็ไม่เอายังไงหรอกข้าพวกเจ้าให้หมดเป็นยังไง ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญกว่า10 คนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้แต่พากันสั่นสะท้านไป นี่เจ้า บุ่ม แรงกดดันอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของหลินเทียน ก่อนที่คลื่นกระบี่สุกลสวรรค์จะพุ่งออกไปรอบทิศทาง เขาได้พุ่งออกไปพร้อมทั้งฟาดฟันคลื่นกระบี่เข้าใส่ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอยู่ตรงหน้าอย่างไร้ปราณี มันเป็นเพราะเขารู้จักผู้พยากรณ์ดี อีกฝ่ายเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างมาก ส่วนยาเอ๋อก็รักสงบ ดังนั้นแล้วการที่อีกฝ่ายไล่ล่าพวกเขาแบบนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมาก และสรุปได้เลยว่า พวกมันเป็นศัตรูจึงได้ลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยมและไร้ซึ่งความปราณี คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้กวาดออกไปรอบทิศทาง ฟุบฟุบฟุบกองเลือดได้ระเบิดออกมา ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่2-3 คน ได้กลายเป็นผุยผงไป